ครับเอบัง
สวัสดีครับมาชมบรรยากาศ
เพิ่งจะเอบังไฟครับ
งานบุญบั้งไฟวันที่
แห่ ในของกลุ่มชุ่มครับประมาณเดี๋ยวมาอีกนึงอยู่
16 นะครับมือวันแห่ รอบหมู่บ้านครับผม
เดี๋ยวมาอีกนึงอยู่
นี่ก็
ก็ไอ้ว่าสิตัดได้ตัดหยังบ่
ทีมงานของคนรักบ้านเกิดนะครับ รวมกันซอยกันครับผมแห่อ้อมบ้านครับ
เบิ่งเพิ่นแต่งนะครับ
คือบอกมาเนาะครับพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดดอกว่า
แห่อ้อมบ้านก็หาแพ เงิน
ครับชมครับ
มา เฮ็ดเป็นรางวัล
ต่อไปว่าเอบังไฟ
บั้งไฟน้อยครับผม
แห่แบบใด มีแล้วพูดละ
และอีกหลายๆอย่างครับผมการใช้จ่ายอีกหลายๆอย่างครับผม รับชมบรรยากาศ ของกลุ่มสุลมนะครับ วันที่ 16 ครับผมมือแห่บุญบั้งไฟ บ้านแบงโซน2ครับผม
หันหลังด้วยหันหลังดูหันหลังดู
ตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายครับผมรับชมครับ
เมื่อบัดนี้หวนคิดน้ำเมื่อครั้งเขาอดีตแต่หลายปีพุ่นแล้ว สมัยมีแต่ทางเกียนไล่งัวเด้อไปเลี้ยงเสาน้ำเที่ยงหน้าน้อยคอยแนมงัวกินหญ้าอ่อนนกคำเอ้ยตาวิลอนลับขอบฟ้าจังคืนบ้านกินสถาน ชีวิตแบบบ้านบ้านกินอยู่ตามภาษาพุ่นแล้ว ลูกสาวนาคือสองเฮา แต่บ่เงาดอกเดือทานความสำราญนั้นหาได้ไปบ่ไก่แถวนิ่มทงมีอานงแนบข้างกระสุกแล้วละสนใจ กิจวัตรสองน้องอายพากันไล่ดอกหัวฝูงพุ่นแล้ว จูงแขนแฟนคนงามย่างตามงัวไปเลี้ยงเสาน้ำเที่ยงนาง น้อย โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้ เมื่อบัดนี้เสาน้ำเที่ยงหน้าน้อยคอยฟังเสียงหมากกะลงไหลหัวลงเลาะเลี่ยงเล่มยาให้ทองแปนความสัมพันธ์เขาเน้นแฟนบอกเคยแล่นหนีปัญหาคุณแล้ว คอยปรึกษาบ่มีบังเล่าให้ฟังจนเบิดเจียงบ่เคยเที่ยงหาขอขัดคอให้ใจมนดอกคำเอ๋ยถึงเป็นคนละด่างแต่ใจสร้างให้ห่วมกัน บ่มีแนวกีดกันขวางทั้งหักให้มัวมองถ้าแต่วันสิกินดองส่งสองเสินกินศีลคือฟ้าดินนั้นมาแกงปีนั้นฝนตกเขียว เขียวตกซ้ำน้ำท่วมทงนางเอ๋ย อันนี้แฟนพี่เอ้ยลงดำนาก็บ่ได้มันไหลท่วมทงกุลา คือลิขิตจากป่ามาพาอ่อนให้จรไก่ได้ละนาง ไปทำงานในเมืองหลวงเสียงดวงตามคำพอ ให้อ้ายรออยู่ทั้งบ้านไปบ่นานสัญญาไว้ว่าสิตาวบ่ได้ข้าวตั้งแต่พุ่นจนป่านนี้เจ้าอยู่ใส ถามคนไก่และไก่บ่เห็นไงแม่งามคำอยู่ใส่นอคนงาม จังบ่จำทางเมื่อบ้าน หอมบักจานเฮาเคยสนเศร้ามีแห้งยามแดดแก่อายมาแลนางเศร้าคอยเจ้าอยู่สุวรรณ เจ้าบ่คิดหอดบ้านโอ้ยเงินเก่าเฮาหรือใด โอ้ยคำเอ้ย ลานาง